สวัสดีครับกลับมาพบกับฮอ l y ีวูดประจำวันอังคารที่17มกราคม2023กันอีกครั้งนะครับน้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ในพระธรรมโรมบทที่3ข้อที่9-12ถึง12ได้บอกว่าเช่นนี้แล้วเราจะสรุปว่าอย่างไรพวกเราชาวยิวดีกว่าคนอื่นหรือไม่เลยเราเชี้ให้เห็นแล้วว่า ทั้งคนยิวและคนต่างชาติล้วนอยู่ภายใต้บาปเหมือนกันหมดตามที่มีเขียนไว้ว่าไม่มีสักคนที่เป็นคนชอบธรรมไม่มีแม้สักคนเดียวเลยไม่มีใครที่เข้าใจไม่มีใครที่สแสวงหาพระเจ้าทุกคนล้วนหันเหไปพวกเขากลายเป็นคนไร้ค่าไปด้วยกันไม่มีสักคนที่ทำดีไม่มีแม้แต่คนเดียวทำไมพระเยซูซึ่งเป็นพระเจ้า ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์ทุกคนบาปไม่มีใครดีสักคนไม่สามารถมีความดีงามจากวิญญาณที่บาปที่จะสามารถอยู่กับพระเจ้าได้พระเยซูจึงต้องมาทำให้มนุษย์ได้บังเกิดใหม่อีกครั้งทางฝ่ายวิญญาณเพื่อจะบริสุทธิ์ดีพร้อมชอบธรรมสามารถอยู่กับพระเจ้าได้เมื่อมนุษย์คนใดเชื่อพระเยซูจ,จะได้รับการไถ่าจากการเป็นทาตบาป และที่สำคัญที่สุดคือได้รับการบังเกิดใหม่ในวิญญาณซึ่งสำคัญที่สุดได้ชีวิตใหม่ใจใหม่วิญญาณใหม่สถานที่อยู่ใหม่อาณาจักรใหม่ในโลกวิญญาณที่เรียกว่าสวรรค์ทันทีเป็นอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างง่ายๆจึงทำให้มนุษย์ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ด้วยสติปัญญาและเหตุผลแบบมนุษย์ มันจึงเป็นการยากมากสำหรับมนุษย์บนโลกใบนี้ที่จะรับความรอดจากบาปเกิดใหม่เป็นผู้ชอบธรรมได้บังเกิดใหม่เป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดเหมือนพระเจ้าได้โดยไม่ต้องทำอะไรเลยมันเป็นทางแคบจริงๆตามที่พระเยซูบอกแม้แต่เมื่อเชื่อในพระเยซูและได้รับความรอดจากบาปแล้วก็ตาม เราก็พยายามหาทางที่จะกตัญญูต่อพระคุณพระเจ้าที่ให้เรารอดจากบาปและรับเราเป็นลูกแต่กตัญญูไม่ตรงความต้องการของพระเจ้าพระเจ้าต้องการอย่างเดียวจากเราคือความเชื่อเต็ม100เเซในการงานการถ่ายของพระเยซูบนไม้กางเขนและความเชื่อมั่นใจว่าเราเป็นลูกของพระองค์ด้วยความเชื่อในพระบุตรนี่คือสิ่งเดียวที่พ่อต้องการจากเรา น้ำพระไทัยพระเจ้าคือเชื่อและวางใจในพระเยซูพระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนเกิดใหม่ในพระคริสต์พระเจ้าวพอวยพรครับ